สวัสดีครับ ซึ่งจะมีบางวันหรือบางกรณีที่เมื่อเราได้รับเช็คจากโรงพยาบาลมาแล้ว แต่เราไม่สามารถนำเช็คที่เราได้รับมาไปฝากเข้าบัญชีธนาคารได้ทันในวันนั้นๆ ซึ่งเราอาจจะว่างไปฝากอีก 3-4 วันต่อมานะครับ ซึ่งเช็คใบนั้นเราก็จะถือไว้อยู่ในมือไปเรื่อยๆ เรียกว่าเช็คธนาคารในมือ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะลงในโปรแกรมอย่างไร เช่น ในวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้ เราได้รับเช็คค่า fixed cost มาจากโรงพยาบาลแม่ข่ายเป็นจำนวนเงิน 20,000 นะครับ เราลองมาลงข้อมูลกันดู อันดับแรกเราก็มาลงเป็น ตามปกติก่อนนะครับ ลงรายรับ จากโรงพยาบาลแม่ข่ายนะครับ เป็นค่า fixed cost ประจำเดือนมิถุนา แล้วก็ออกใบเสร็จเขียวนะครับ เลขที่ 90 ละกันนะครับ ได้รับเงินมา 20,000 ลืมไปเราต้องเป็นบัญชีที่ 2 นะครับ เข้าบัญชีธนาคารที่ 2 20,000 บาท พอเรา enter เข้าไปนะครับ ทีนี้เงินในบัญชีธนาคารก็จะเพิ่มขึ้นมา 20,000 บาทนะครับ แต่ เรายังไม่ได้เอาเงินเข้าธนาคาร เพราะยังเป็นเช็คในมืออยู่ แล้วก็ต้องมาเลือก เป็นเช็คธนาคารในมือนะครับ ไปที่หมวดของบริหารจัดการอยู่ล่างสุด เลือกเป็นเช็คธนาคารในมือ พอเราเลือกก็จะมีคำอธิบายนะครับว่าจะต้องลงอย่างไร นะครับ ก็คือ เราก็ ลงเป็นเช็คธนาคารในมือ แล้วก็เลือกเป็นรอนำฝากนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินตามที่ได้รับเช็คมา แล้วในวันต่อมาที่เรานำเช็คไปฝาก เราก็จะเลือกเป็น เช็คธนาคารในมือ แล้วก็ฝากเข้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็เราจะใส่เครื่องหมายลบหน้าตัวเลข แต่ที่สำคัญนะครับว่า ในรายงานทุกชนิดเนี่ย จะถือว่าเราได้รับเช็คไปแล้วตั้งแต่วันที่ ขออภัยนะครับ ทุกรายงานต่างๆจะถือว่าได้รับเงินไปแล้วตั้งแต่วันที่เราออกไปเสร็จ ให้เขานะครับ ยกเว้นใน 407 เท่านั้นเองที่ เงินในบัญชีธนาคารจะถือว่ายังไม่ได้รับเงิน ตอบตกลงไปนะครับ ทีนี้เราก็เลือกเป็นเช็คธนาคารในมือ เลือกเป็นรอนำฝากนะครับ รอนำฝากของธนาคารที่ 2 ส่วนเลขที่เอกสารนี่จะใส่เลขที่เช็คหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมขอเลือกว่าไม่ใส่ แล้วก็ใส่ไปรอนำฝากไป 20,000 บาท แล้วก็ ก่อนที่ Enter นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ เช็คธนาคารในมือตรงนี้ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็เงินในบัญชีนี่เข้าไปแล้ว แต่พอเรา Enter จะสังเกตว่าเงินในบัญชีก็จะลดลง แต่ไปติดตรงเช็ค ในมือนะครับ ทีนี้ เรา ก็ ไปฝาก นะครับ ทีนี้วันอังคารเราไม่ว่างไปฝาก วันพุธเราก็ไม่ว่าง ทีนี้เรามาว่างอีกทีหนึ่งวันพฤหัสนะครับ เราจะนำเช็คไปฝากวันนี้ เราก็เลือกเป็น ไปที่บริหารจัดการนะครับ เลือกเป็นเช็คธนาคารในมือ ตกลงไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ฝากเข้าบัญชีธนาคาร นะครับ ฝากเข้าบัญชี เลือก บัญชีที่ 2 ส่วนเลขที่เอกสารจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราก็ใส่เป็น ลบนะครับ 20,000 พอเรากด Enter นะครับ ตรงเช็คในนี้ก็จะหายไป แล้วเงินในธนาคารก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอบตกลงโอเค เห็นไหมครับ เงินเช็คจะหายไป เงินในธนาคารเพิ่มขึ้น ทีนี้เราลองไปดูในรายงานกันดูนะครับ ของเดือนกรกฎาคมวันที่เรานำเช็คเข้าก็คือวันจันทร์ที่ ขออภัยนะครับ วันที่เราได้รับ fixed cost มา แล้วก็ ยังไม่ได้เอาเงินเข้าคือวันจันทร์ที่ 4 ไปดูในรายงานนะครับ เราก็เลือกดูรายงานของวันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 นะครับ ตอบตกลงไป ลองไปดูในรายงาน 404 นะครับ ผมจะเลือกเป็นบัญชีที่ 2 บัญชี UC เลือกดู จะเห็นว่า ในวันที่ 4 เนี่ย ก็จะได้รับเช็คนะครับ มีเงินเข้าธนาคารแล้ว เงินในธนาคารเป็น 406,000 นะครับ นี่นะครับในรายงาน จะถือว่ามีเงินเข้าแล้วนะครับ อย่างใน 401 ก็ ถือว่ามีเงินเข้าแล้วนะครับ ของวันที่ 4 นะครับ บอกว่าได้รับเงินค่า fixed cost ไปแล้ว แต่ที่เราลงไปว่าเช็คธนาคารในมือจะไม่โชว์ในรายงาน 401 นะครับ ทีนี้เราไปดูใน 407 ณ วันที่ 4 วันจันทร์ที่ 4 นะครับ วันที่เงินเข้า นี่นะครับ จะสังเกตว่าจะมีเงินเข้ามา แล้วก็จะเป็นติดเช็คอยู่ 20,000 บาท ตรงนี้จำนวนฉบับนี้ให้เราไปเอาปากกาเขียนเองนะครับว่า 1 ฉบับ สังเกตว่าเงินในบัญชี UC ยังเป็นเท่านี้อยู่นะครับ พอวันถัดมา ก็เรายังไม่ได้นำเช็คไปฝากนะครับ ก็ยังจะติดเช็คในมือไปเรื่อยๆอยู่นะครับ จนถึงวันพุธก็ยังไม่ได้ไปฝาก เราไปฝากทีวันพฤหัส พอถึงวันพฤหัสปุ๊บ เรานำเช็คไปเข้าธนาคาร เงินในบัญชีธนาคารก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงช่องหมายเหตุ ก็จะเขียนว่ารับเงินเข้าธนาคาร 20,000 นะครับ เดี๋ยวเราลองย้อนไปดูนิดนึงนะครับ ตั้งแต่วันที่วันจันทร์ใหม่ วันจันทร์นะครับ วันที่เราได้รับเช็คมา แต่เราไม่ได้นำเข้าบัญชีธนาคาร เราก็ถือไว้อยู่ในมือนะครับ เงิน UC นี่ก็ยังเป็น 380,000 อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆ วันอังคารก็ยังติดเช็คอยู่ เงินในบัญชีก็ยังไม่เข้านะครับ ไปจนถึงวันพุธ วันพฤหัสนะครับ พอเรานำเช็คไปฝาก เช็คตรงนี้ก็จะหายไป เงินในบัญชีธนาคารก็จะเข้ามา นี่ก็เป็นเพียงวิธีการแสดงว่าในกรณีที่เราได้รับเช็คมาแล้ว เราไม่สามารถไปฝากได้ทันในวันนั้น เราจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ